อัปเดตเพิ่มเติม MININGUP สุดยอดเว็บขุด bitcoin อันดับหนึ่ง ณ วันนี้ออนไลน์มาแล้วยาวนานกว่า สาม เดือน ผมได้ตัดสินใจส่งเงินลงทุนเข้าไปเพิ่มอีก มาฟังรายละเอียดด้วยกันได้เลยครับสวัสดีครับ พบกันอีกครั้งนะครับ ที่ Channel Piggy Things ของหมูหมู วันนี้คือวันที่ สิบสาม พฤษภาคม ปี สองพันยี่สิบ ครับ ผมจะมาอัปเดตเรื่องราวการลงทุนของ MININGUP กันต่อนะครับ แล้วนี่ก็คือวิดีโอตอนที่ สาม นะครับสำหรับ MININGUP ตัวนี้นะครับ ก็ต้องถือว่าเป็นแพลตฟอร์มลงทุนที่มีความมั่นคงสูงนะครับ และจ่ายผลตอบแทนดีมากๆใน list ผมเลยนะครับ โดยตัวนี้นะครับก็จะอยู่ใน long term list นะครับ ที่ให้เพื่อนๆสามารถเข้ามาลงทุนสร้างกำไรในระยะยาวได้ครับ โดย MININGUP ตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นแพลตฟอร์มซึ่งเปิดโอกาสให้เพื่อนๆนะครับสามารถส่งคริปโตนะครับหรือเงิน fiat เนี่ยเข้ามาซื้อกำลังขุดนะครับหรือ hash power นะครับในการขุดเหรียญคริปโต ซึ่งเขาจะรองรับอยู่ สี่ สกุลด้วยกันครับ ก็มี Bitcoin Litecoin Ethereum แล้วก็ Dogecoin นะครับ โดยผลกำไรก็จะมาจากการขุดนะครับ ซึ่งก็จะอยู่ในอัตราประมาณนะครับ ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ ต่อวัน ไปจนสูงสุดนะครับ ที่ระดับ สองเปอร์เซ็นต์ ต่อวันเลยทีเดียวนะครับ ขึ้นอยู่กับ hash power ที่เราซื้อครับ ถ้ากำลังขุดสูง เปอร์เซ็นต์รายวันก็จะได้เยอะตามนะครับ ซึ่งโดยเฉลี่ยนะครับ ผลตอบแทนของผมเองนะครับ จะอยู่ที่ระดับประมาณ ศูนย์จุดแปดเปอร์เซ็นต์ ต่อวันนะครับ ซึ่งก็ถือว่าเป็น rate ที่เขาสามารถจ่ายผลตอบแทนได้อย่างมั่นคงอยู่แล้วนะครับ และยิ่งดูจากเว็บไซต์แล้วนะครับ ที่มีความน่าเชื่อถือสูงนะครับ แพลตฟอร์มออกแบบมาได้อย่างดีแล้วก็สวยงามนะครับ และในตอนนี้เนี่ยรองรับการใช้งานนะครับมากถึง แปด ภาษาเลยทีเดียวนะครับ ที่ได้เห็นอยู่ตอนนี้นะครับจะเป็นภาษาจีนนะครับ กดเปลี่ยนภาษาได้ข้างบนนะครับ ตอนนี้มี แปด ภาษาด้วยกันนะครับ ก็จะมีภาษาอังกฤษนะครับ โปรตุเกส สเปน เวียดนาม รัสเซีย อินโดนีเซีย เกาหลีนะครับ แล้วก็ภาษาจีนนะครับ ซึ่งเป็นภาษาล่าสุดในตอนนี้นะครับ ดูดีทีเดียวนะครับ เนี่ยเลื่อนลงมานะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมขอเปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษก่อนนะครับอ่ะโอเค เปลี่ยนภาษาเรียบร้อยนะครับ ณ ตอนนี้นะครับ MININGUP เนี่ยก็ต้องบอกเลยนะครับ เขาเป็นโปรเจกต์ใหญ่ที่มีเพื่อนนักลงทุนนะครับ จากหลากหลายประเทศทั่วโลกเข้ามาลงทุนกันเป็นจำนวนมากนะครับ ให้เพื่อนจะเห็นว่าในห้อง Telegram Group Chat International ของเขาในตอนนี้เนี่ยมีเพื่อนๆสมาชิกอยู่ในนั้นนะครับ กว่า สามหมื่นสี่พัน ชีวิตนะครับ ก็ต้องถือว่าเป็นห้อง Telegram ที่มีขนาดใหญ่ที่สุด ตั้งแต่ที่ผมเคยเห็นมาเลยทีเดียวนะครับ ในห้องคึกคักมากนะครับ เพื่อนๆสามารถกดจอยกลุ่มเข้าไปร่วมพูดคุยนะครับ ทั้งกับแอดมินและก็นักลงทุนด้วยกันนะครับ สามารถส่ง payment proof นะครับ หรือหลักฐานการถอนได้รับ bitcoin อะไรเงี้ยนะครับ ส่งเข้าไปในนั้นก็ได้นะครับ การลงทุนก็จะได้มีความคึกคักสนุกสนานมากยิ่งขึ้นนะครับ อ่าเลื่อนลงมาข้างล่างนิดนึงนะครับ เพื่อนๆจะเห็นว่าในตอนนี้เนี่ยนี่ก็จะมีวิดีโอใหม่นะครับ ที่เป็น Director Message นะครับ ก็เป็นข้อความจาก Director นะครับของ MININGUP นะครับ ซึ่งก็คือคุณ Mark Roos นะครับ ก็ณสถานที่จริงนะครับ เขาก็พูดคุยกับเพื่อนๆนะครับ ยังไงก็ลองกดคลิกวิดีโอเข้าไปฟังวิสัยทัศน์ของเขาได้นะครับ MININGUP เนี่ยเขาก็มีเหมืองขุดคริปโตเป็นของตัวเองด้วยนะครับ ซึ่งก่อตั้งอยู่ณกรุงทาลินนะครับ ก็คือเมืองหลวงของประเทศเอสโตเนียนั่นเองนะครับ ก็จะอยู่ทางตอนเหนือของทวีปยุโรปนะครับ ใกล้ๆกับทะเลบอลติกนะครับ ประเทศแถวนั้นน่าเที่ยวมากๆนะครับ อากาศดีมากๆเลยนะครับที่เหมืองขุดแห่งนี้นะครับก็จะมี rig ขุดอยู่จำนวนมากนะครับ แล้วก็จะมีทีมงานนะครับที่จะมา set up แล้วก็ดูแลระบบการขุดตรงนี้ให้เป็นอย่างดีนะครับ เพื่อสร้างผลตอบแทนให้กับเพื่อนๆที่มาซื้อกำลังขุดที่นี่นะครับอ่ะเลื่อนลงมาข้างล่างนะครับ เพื่อนๆก็จะเห็น ด้านล่างตรงนี้ก็ยังจะมีข่าวสารของทางบริษัทนะครับ เพิ่มเติมนะครับ ก็มีอยู่หลายหน้าด้วยกันนะครับ สามารถไปกดดูย้อนหลังได้นะครับ ก็มีพูดถึงนะครับแพลตฟอร์มนี้ก็เพิ่มภาษาจีนเข้าไปนะครับ เหมือนที่อธิบายไปแล้วข้างต้นนะครับ และตรงนี้ก็จะเป็นวิดีโออัปเดตด้วยนะครับ ผลประกอบการนะครับ จากการขุดคริปโตมาประมาณ สอง เดือนนะครับ เป็นยังไงนะครับ ก็จะมีรายงานอยู่ในวิดีโอนี้ด้วยนะครับ ไปอ่านเพิ่มเติมได้นะครับอ่าแล้วก็อีกส่วนหนึ่งนะครับที่มีการเพิ่มเข้ามาที่แพลตฟอร์มนี้นะครับ ซึ่งผมชอบมากเลยนะครับ นั่นก็คือ webinar นั่นเองนะครับ ซึ่งก็จะเป็นสัมมนาออนไลน์นะครับ ในตอนนี้เนี่ยก็จะมีผู้นำนะครับของหลายประเทศเลยนะครับ ก็มาช่วย run webinar นะครับ สามารถไปฟังเพลินๆได้นะครับ เนี่ยก็จะมีจัดมาแล้วประมาณ เจ็ด ครั้งด้วยกันนะครับ เนี่ยอันนี้ก็จะเป็นของผู้นำเกาหลีนะครับอ่าส่วนตรงนี้ก็จะเป็นผู้นำฟิลิปปินส์นะครับ แล้วอันนี้ก็จะเป็นผู้นำของรัสเซียนะครับอ่าก็จะจัด webinar นะครับ เพื่อนๆก็สามารถเข้าไปกดฟังได้นะครับ เป็นสัมมนาออนไลน์นะครับ ซึ่งก็ต้องบอกเลยนะครับว่าที่นี่ก็มีกิจกรรมคับคั่งมากๆเลยทีเดียวนะครับอ่ะงั้นเดี๋ยวต่อไปนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนนะครับไปอัปเดตยอดเงินลงทุนของผมกันนะครับ แล้วรวมทั้งในวันนี้เนี่ยผมก็จะส่งเงินลงทุนเข้าไปเพิ่มด้วยนะครับ ก็ว่าจะซื้อกำลังขุดอีกสัก ศูนย์จุดสอง bitcoin นะครับ ผลตอบแทนจะได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยนิดนึงนะครับ เนื่องจากที่นี่ก็จ่ายผลตอบแทนดีมากนะครับ และนี่ก็ยังอยู่ในช่วงเริ่มต้นอยู่นะครับ ผมก็ตัดสินใจจะส่งเงินลงทุนเข้าไปเพิ่มอีกนะครับเอ่อก็สัก ศูนย์จุดสอง bitcoin นะครับ รวมกับยอดเก่าก็จะกลายเป็น ศูนย์จุดห้า bitcoin แล้วนะครับ ก็จะทำให้ผมมียอดเงินลงทุนที่ซื้อกำลังขุดที่นี่ไปนะครับ มากกว่า หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทแล้วนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูด้วยกันได้เลยนะครับ ขอล็อกอินสักครู่ครับ ผมล็อกอินเข้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับ จะให้เพื่อนดูครับว่าในตอนนี้เนี่ยผมมีกำลังขุดนะครับ หรือ hash power สำหรับขุด bitcoin นะครับ ล่าสุดอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพันหนึ่งร้อยยี่สิบแปด จิกะแฮชต่อวินาทีครับ กำลังขุดนี้นะครับสามารถขุด bitcoin ให้ผมนะครับออกมาได้วันละ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สองหนึ่ง bitcoin ครับ ซึ่งจำนวนนี้นะครับถ้าคิดเป็นมูลค่าเงินไทยเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ หกร้อย บาทถึง เจ็ดร้อย บาทต่อวันนะครับ ผมได้รับแบบนี้ทุกวันเลยนะครับ ไม่เว้นเสาร์อาทิตย์เลยนะครับกำลังขุดตรงนี้นะครับ สร้าง bitcoin ให้ผมนะครับ ตลอดเวลาทุกวินาทีนะครับ เพื่อนๆจะเห็นว่าขณะที่ผมพูดอยู่เนี่ย bitcoin ก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ แล้วล่าสุดที่ขุดมาเนี่ยก็ประมาณสัก สอง เดือนกว่าๆแล้วนะครับ ขุดออกมาได้ประมาณ ศู ศูนย์จุดหนึ่งสามหกเก้า bitcoin แล้วนะครับเนี่ยจำนวนนี้ก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับดูแล้วมีความสุขเหลือเกินนะครับอ่ะและสำหรับในตอนนี้นะครับผมก็คิดว่าจะมาซื้อกำลังขุดเพิ่มด้วยนะครับให้เพื่อนดูเห็นๆไปเลยนะครับว่าผมกล้าที่จะใส่เงินลงทุนเข้าไปซื้อกำลังขุดเพิ่มเติมอีกนะครับจริงๆผมก็ซื้อมาแล้วสองรอบนะครับรวมมูลค่าทั้งหมดก็คือประมาณ ศูนย์จุดสาม bitcoin ครับและในวันนี้เดี๋ยวซื้อเพิ่มอีกครับเดี๋ยวผมมาที่ buy hash นะครับเวลาจะซื้อกำลังขุด ผมต้องการซื้อกำลังขุดเพิ่มอีกนะครับสัก ศูนย์จุดสอง bitcoin ครับในจำนวนนี้เนี่ยผมจะได้กำลังขุดเพิ่มขึ้นมานะครับอีก แปดพันแปดร้อยแปดสิบแปด จิกะแฮชต่อวินาทีนะครับซึ่งกำลังขุดตรงนี้สามารถขุด bitcoin ได้เพิ่มอีกวันละ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่งห้าแปดศูนย์เจ็ดสี่ นะครับนี่จะเป็น rate ศูนย์จุดแปดเปอร์เซ็นต์ ต่อวันนะครับอ่ะเลื่อนลงมานะครับผมใส่จำนวนเลยนะครับ ศูนย์จุดสอง bitcoin นะครับแล้วก็กดคลิกปุ่มสีส้มครับ Pay for a hash purchase จากนั้นก็จะมีหน้า คิว อาร์ code ปรากฏขึ้นมานะครับให้ผมส่ง bitcoin เข้าไปเพื่อชำระเงินซื้อกำลังขุดนะครับเดี๋ยวผมขอชำระเงินสักครู่ครับ ผมจะใช้ Trezor นะครับในการส่ง bitcoin เข้าไปครับ จำนวน ศูนย์จุดสอง bitcoin นะครับจำนวนนี้เนี่ยคิดเป็นเงินไทยประมาณ ห้าหมื่นเจ็ดพัน บาทเลยนะครับอ่ะกดส่งสักครู่ครับ ส่ง bitcoin ไปเรียบร้อยแล้วนะครับก็รอแค่ให้ transaction confirm ให้เสร็จสมบูรณ์ครับ เอาละครับ ตอนนี้ bitcoin ที่ผมส่งไปก็เข้าเรียบร้อยแล้วนะครับ ได้รับอีเมลแจ้งเตือนจาก MININGUP ครับว่า Deposit begun work นะครับกำลังขุดของผมก็เพิ่มขึ้นมาเรียบร้อยแล้วนะครับ กลายเป็น สองหมื่นหนึ่งพัน จิกะแฮชต่อวินาทีนะครับ ก็ขุด bitcoin กันได้สะใจเลยทีเดียวนะครับ อันนี้นะครับคือรายการล่าสุดที่ผมเพิ่งส่งไปเมื่อครู่นี้เลยนะครับ ศูนย์จุดสอง bitcoin นะครับ นี่คือกำลังขุดที่ได้เพิ่มขึ้นมานะครับ ตอนนี้ก็เท่ากับว่าผมมี สาม รายการแล้วนะครับที่ส่ง bitcoin เข้าไปนะครับในครั้งแรกนะครับผมส่งเข้าไปจำนวน ศูนย์จุดสอง bitcoin นะครับแล้วต่อมานะครับผ่านมาอีกเดือนหนึ่งผมก็ส่งไปอีก ศูนย์จุดหนึ่ง นะครับซึ่งอยู่ในวิดีโอตอนที่สองครับแล้วก็ล่าสุดนะครับเมื่อครู่นี้นะครับ ศูนย์จุดสอง bitcoin รวมแล้วนะครับสามรายการนะครับที่ส่งเข้าไปนะครับรวมทั้งสิ้น ศูนย์จุดห้า bitcoin นะครับถ้าเทียบเท่ากับเงินไทยเนี่ยก็มูลค่าประมาณนะครับณตอนนี้เนี่ยก็ราวๆ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทครับส่งไปเรียบร้อยแล้วนะครับก็รับผลตอบแทนกันยาวๆไปได้เลยนะครับอ่ะและในตอนนี้เดี๋ยวก็จะมารีวิวการถอนเช่นเคยนะครับผมมี bitcoin ที่ขุดได้นะครับรู้สึกว่าผมไม่ได้เข้ามาถอนหลายวันแล้วนะครับมีอยู่ใน balance นะครับหรือยอดเงินคงเหลือเท่านี้ครับ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งสาม นะครับเดี๋ยวเรามาถอนกันเลยดีกว่านะครับมาที่คำสั่ง withdrawal นะครับ ใส่จำนวนที่ต้องการถอนตรงนี้นะครับ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งสามศูนย์หกสองศูนย์หก นะครับผมถอนทั้งหมดเลยนะครับกดปุ่ม withdraw สีส้มครับ ส่งคำสั่งถอนเรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อนๆจะเห็นว่า MININGUP นะครับเวลาส่งคำสั่งถอนง่ายมากนะครับกดเพียงไม่กี่คลิกนะครับแล้วก็สะดวกมากเลยนะครับยิ่งถ้าใครส่งเงินลงทุนเข้าไปเยอะๆนะครับแล้วต้องการเข้ามาถอนทุกวันเนี่ยก็สามารถทำได้สะดวกสบายและรวดเร็วนะครับอ่ะตอนนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวรอให้ทางแอดมิน process จ่าย bitcoin มาให้ผมนะครับจะใช้เวลารอนานแค่ไหนนะครับติดตามมาดูด้วยกันสักครู่ครับ เอาละครับเพื่อนๆครับ ในตอนนี้เนี่ยผมได้รับ bitcoin เรียบร้อยแล้วนะครับ โดยผมได้รับอีเมลนะครับที่ส่งมาจาก MININGUP นะครับว่าได้ทำการส่ง bitcoin ให้ผมเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมใช้เวลาในการรอเนี่ยไม่นานเลยนะครับ ประมาณ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงเท่านั้นนะครับเขาก็จ่ายออกมาอย่างรวดเร็วเลยทีเดียวนะครับอพอเข้าไปตรวจเช็คนะครับผมก็ copy address นะครับไปตรวจสอบที่ Blockchair นะครับ paste ตรงนี้นะครับแล้วกดค้นหาครับ ก็จะเห็นว่าผมก็มีรายการรับนะครับเข้ามานะครับล่าสุดก็คืออันนี้นะครับ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งสามศูนย์หกสองศูนย์หก bitcoin นะครับจ่ายเข้ามาเรียบร้อยนะครับไม่มีการหักค่าธรรมเนียมแต่อย่างใดนะครับซึ่ง address ตรงนี้นะผมก็ทำการถอนเงินจาก MININGUP มาโดยตลอดนะครับเนี่ยได้รับผลตอบแทนดีทุกอันนะครับอ่าแล้วถ้าดูใน Trezor นะครับก็พบว่ามีรายการจ่ายเข้ามาแล้วจริงๆนะครับรายการนี้นะครับตรงกันนะครับจำนวนเนี่ยครับ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งสามศูนย์หกสองศูนย์หก นะครับ เทียบเท่ากับเงินไทยประมาณ สามพันเจ็ดร้อยยี่สิบ บาทนะครับ ได้รับภายใน หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงนะครับ รวดเร็วมากนะครับ อ่านี่คือรายการย้อนหลังนะครับ ผมได้รับจริงๆนะครับ อันนี้เงินเข้าทั้งหมดเลยนะครับ เข้ามาที่ Trezor ของผม จ่ายผลตอบแทนดีมากสุดๆนะครับสำหรับ MININGUP ตอนนี้ก็ต้องถือว่าเป็นโอกาสการลงทุนที่ดีมากนะครับ ถ้าใครชอบความมั่นคงสูงนะครับ ความเสี่ยงต่ำนะครับ แล้วสามารถเก็บกำไรได้ยาวๆนะครับ อย่าลืมครับ MININGUP ก็เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งที่ดีนะครับ ที่ให้เพื่อนมากระจายความเสี่ยงในการลงทุนนะครับอ่าแล้วก็เพื่อไม่ให้พลาดวิดีโอของผมนะครับ อย่าลืมครับกด subscribe channel Piggy Things ของหมูๆของผมด้วยนะครับ ผมยังมี Piggy Things Telegram Channel แล้วก็ Facebook Fanpage หมายให้เพื่อนได้กดติดตามนะครับ ไปติดตามให้ครบทุกช่องทางนะครับ จะได้รับทราบข่าวสารอย่างทันท่วงทีครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขออัปเดตแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับสำหรับ MININGUP นะครับ สุดยอดผลตอบแทนระยะยาวครับ แล้วพบกันใหม่เมื่อมีอะไรอัปเดตครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ